พี่สวัสดีครับ พี่วันนี้รับรถรู้สึกไงครับพี่
อ่า
บริการดีไหมพี่
บริการดีครับ
อ่าแล้วก็
ฟรีดาวน์
อ่าจบจริงไหมพี่ฟรีดาวน์
จบจริงครับผม
จองเท่าไหร่พี่
จอง หนึ่งพัน บาทครับ
จองหนึ่งพันนะจบเลยนะพี่นะฟรีดาวน์นะพี่นะ
ครับ
แล้วก็อ่าช่วยฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อยากจะออกรถหน่อยครับพี่
อ่า สนใจติดต่อได้ที่คุณ
โชค <laughs> ครับผมโอเคพี่ออกรถคันนี้ไปขอให้พี่รวยๆเฮงๆนะครับพี่
คุณโชคครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยว พบกันใหม่นะพี่นะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมนี่ก็รถที่เขา เราก็มาส่งให้ในระยะปริมณฑลนะครับผม เซ็นทรัลเวสเกตนะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตัดต่อคลิปแล้วก็ส่งไปให้พี่เขาดูนะครับผม สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาพามาชมรถ แคปนะครับติดตู้นะครับ สีเทาดำนะครับ ก็ ความสูงของตู้นะครับผม สองเมตรสิบนะครับความสูงเนี่ยเราสั่งได้ตามที่เราต้องการนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่ลูกค้าสั่งก็จะเป็นสองเมตรสิบนะครับ เป็นแคปนะครับ อ่า ก็จะ ดูความเรียบร้อยของงานที่เรา สั่งสั่งทำนะครับ ร้านนี้ คือคนที่ร้านที่จะผ่านมาตรฐานของโตโยต้านะครับ เราจะให้เก็บ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับอย่างเช่น อย่างเช่นตามขอบเหล็ก ขอบเหล็กต่างๆเนี่ยให้เจียด้วยนะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีอาจจะมีรอยมีคมนะครับเกี่ยวพัสดุหรือเกี่ยวของที่เรา บรรทุกเนี่ย ขาดเสียหายได้นะครับ เราก็กุไม้อัดให้อย่างดีนะครับผม คือไม่ไม่เราจะไม่เน้นประหยัดนะครับ คือไม้อัดเนี่ยเต็มเลย เต็มหมดนะครับไม้อัด เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ดูงานนะครับ รอยยิงรอยอาร์คต่างๆเนี่ย จะสวยนะครับผม ไม่มีไม่มีไม่มีตำหนิว่างั้นเลยไม่มีตำหนินะครับผม เนี่ย นะครับ ทำให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นแคปเนี่ยขอบอกนะครับว่ามันจะไม่มีล็อกล่างตรงนี้ นะครับเพราะว่ามันจะติดไฟเบรกตัวที่สามนะครับไม่สามารถที่จะทำให้ได้ เดี๋ยววันนี้ก็ส่ง พรุ่งนี้ก็ จะไปส่งลูกค้านะครับ ภายในสักนิดนึงนะครับ มิสเตอร์ซุป ภายในสักนิดนึงนะครับผม แถบ เปิดได้ กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับ บรรทุกของขนของทำงานได้ด้วยแล้วก็ พาครอบครัว นั่งได้ด้วย สะดวกสบายนะครับตัวนี้จอทัชสกรีน นะครับผม จอทัชสกรีน Apple CarPlay ไปเลย ครับเดี๋ยว ไปดูคลิปส่งมอบกันต่อนะครับผม